สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมคลิปของอนันต์ออนทัวร์ครับเอามานี่ก็พามาเบิ่งเอางัว มาเลือกเอางัวมาเสือเอางัวครับพี่น้องอยากได้งัวไปเลี้ยงหางัวไปเลี้ยงอยากขายงัวอยากซื้องัวครับ พี่น้องก็สามารถเข้ามาติดตามรับชมอยู่ในช่องอนันต์ออนทัวร์ครับ มื้อนี้ พา FC พี่น้องทุกคนทุกท่านครับเข้ามาเบิ่งงัวอยู่ที่ฟาร์มโชคบัญชาครับ พิกัดเพิ่นเนาะครับเนาะ บ้านน้องสะเดา ตำบลโคกลามอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ สำหรับทางฟาร์มโชคบัญชาครับ ก็สิหามาจำหน่ายให้พี่น้อง สายพันธุ์เนื้อครับพี่น้องแองกัสแบงกัสวากิว ชาเล่พวกนี้นะครับเนาะ พี่น้องอยากได้สายพันธุ์แบบนี้ครับสายพันธุ์เนื้อราคาดีครับราคาบ่ตกครับ นี่ครับมาเบิ่งเอาอยู่ที่ฟาร์มโชคบัญชาเด้อพี่น้องเด้อครับต่อจากนี้ไป ก็สิพา FC พี่น้องทุกคนทุกท่านเข้ามาไล่เบิ่งราคาครับครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับเนาะที่เข้ามาติดตามรับชม ขอให้เบิ่งให้จบคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดี FC ช่องพีอนันต์กับ FC ฟาร์มโชคบัญชาครับทั้งนอกทั้งในต่างประเทศครับผม ครับมื้อนี้ฟาร์มโชคบัญชามี เป็นชุดงัวสาวครับผมงัวสาวกับงัวสาวชุดไก่ผสมมาฝากพี่น้อง
ครับผม
ครับ ครับ
ครับพี่น้อง เบิ่งอยู่ครับช่องทางการติดต่อทางฟาร์มครับ
ช่องทางการติดต่อจะเป็นขันเบอร์โทรเป็นเบอร์ 0650123369 ครับ แล้วก็ทางเฟซเป็นพิมพ์ภาษาไทยเป็นคำว่าฟาร์มโชคบัญชาครับผม ขันเพจก็เป็นฟาร์มโชคบัญชาโอ้ขออภัยครับสายเนื้อพัฒนาฟาร์มโชคบัญชาเลศครับอันนี้คือเพจ
ครับผม
ครับ
สามารถเข้าไปเบิ่งในช่องทางที่บอกว่านี่เนาะ
แม่นครับแม่นครับ
การรับประกันเท่าครับ
รับประกันสากล เดือนหนึ่งเดือนครับ
1 เดือน
หนึ่งเดือน
ยกเว้นหางดอก
หาด่างหางดอกนมติง
หน้าด่าง นมติงเพราะว่าสายพันธุ์นี้เป็นแบบนี้อยู่แล้ว
ครับ ครับครับว่าถือว่าเป็น
การส่งเขาส่งให้พี่น้องหลายไปเลยครับ ใส่ได้ไกลปานใด
ช่วง เดี๋ยวเอาไปชุดทำนอกเป็นชุดเอาเป็นชุด
จะค่อยบอกกันเป็นชุดเป็นไล่ๆไปเนาะ
ตั้งความเป็นชุด ครับครับอาทิ
ว่าส่งไก่ส่งไก่แล้วแต่
ครับ
พี่น้องเนาะ
ครับอาจจะส่งฟรี100 กิโลหรือว่าส่งทั่วอีสานกับเดี๋ยวเปิดเป็นชุดจัง
จะค่อยไล่กัน
ครับผมต้องอะไรกัน
ครับวันนี้ เริ่มกันจาก
เริ่มจากชุดงัวสาวครับ
ชุดงัวสาว
งัวสาว ชุดตั้งฟาร์ม
เป็นชุดตั้งคอกตั้งฟาร์มครับ
ตั้ง ครับ
ผู้ใดหางัว สายนี้อยู่นะครับนมนาพาดชุดนี้เนาะ
ครับ ครับชุดนี้มาครับ
ชุดนี้เขาเปิดไว้จากตัวครับเบอร์หนึ่ง
หาตัวครับหาตัวครับ
พี่น้องครับเบอร์หนึ่งหาโต
ครับเบอร์หนึ่งหาตัว
ไล่จากทางนี้นะครับตั้งเห็นอยู่นี่1 2 3 4 5เอาสิไล่เบิ้งแต่ละตัวเนาะว่าสายใดเนาะ
ครับ ครับผมครับ
หาตัวนี่เขาเปิดเป็นราคาใดครับ
เปิดไว้68,500ครับ ครับ
67,000
8,500
68,500
ครับ
อ่ะนี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับขึ้นซับให้พี่น้องอยู่ เริ่มกันตัวที่หนึ่งครับเบอร์ที่หนึ่งครับเป็นสาย
ครับ ครับ ตรงนี้เป็น ลูกสมแบงกัดครับ
เป็นแบงกัดเนาะ
ครับ
อายุจักเดือนครับ
อายุ10 11 เดือนครับ
10 ถึง 11 เดือนนะครับเด้อนี่ตัวที่หนึ่งนี่ความสูงกับ
ครับ 120บวกลบครับ
120บวกลบเด้อครับมาเบิ่งบันท้ายครับ
ครับ
เบิ่งค้นหางเบิ่งแข้งเบิ่งขาเด้อครับเบิ่งท้องบันท้ายครับนี่ สีนี่ออกมา แดงแดงน้ำดำแก้มกันเนาะ
ครับผม
ถือว่าสวย หนาด้วยครับเด้อนี่ข้อหนาลำโตหนา ข้อขาเล็บดี นี่ครับนี่เบอร์ที่หนึ่งครับหนาตาครับ โอ้หนาเนาะตัวนี้เนาะข้อเนาะ
ครับเลยนะครับ
ขาดีสีงามครับ เป็นตาหัก เมื่อเบิ่งตัวที่สองครับ ตัวที่สองเป็น
แองกัดครับ
แองกัดเด้อครับเด้อนี่ซุ้มแองกัดนี่น่าจะบ่มีบือมีลึงเนาะ
ครับ ครับไม่มีเรื่อง
สีดำเมี่ยม
น้ำเมี่ยม
พื้นแดงๆแก้มๆเนาะ
ครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุรายการครับ10 11 เดือนครับนะเนี่ย
10 ถึง 11 เดือน
ครับแต่มาหันอย่าเป็นสัตว์ได้มันขึ้นก้อนกล่องมาหันมันไปโคมหมูเลย
สูง อ๋อ ยังวะสัตว์ไม่แท้
อย่าโคมหมูเลย
ท้ายครับท้าย
ครับ
งาม นี่ครับซุ้มมูนี่นี่สายเนื้อครับไปพัฒนาต่อก็ได้เนาะ
ครับผม
มักสายใดไทยเข้าไปครับนี่คือตัวที่สองสูงประมาณเท่าไหร่ครับนี่
120บวกลบครับ
120บวกลบด้วยครับเด้อ
ครับ
มาเบิ่งหน้าตาเพิ่นครับ นี่ โอ้งาม ขาแข้งขาดีเนาะ
ครับแข้งขาดีสุดตัวครับ
มาเบิ่ง ตัวที่สามเบอร์ที่หนึ่งครับ เบอร์หนึ่งตัวที่สาม
ครับตัวนี้เป็นแบงกัดครับลูกสมแบงกัด
ตัวนี้มาเป็นแบงกัดเด้อพี่น้องเด้อนี่
ครับ
ผ่านผสมมาจากแองกัดเนาะ
ครับผม
ตัวนี้อายุหลายไปเลยครับ
อันนี้ไล่เลี่ยกันครับ
ไล่เลี่ยกัน
10 11 เดือน
10 ถึง 11 เดือนความสูงกันไล่เลี่ยกันเนาะ
ครับ ไล่เลี่ยกัน
อ้าวพี่น้อง หน้าตาครับโอ้งามงามครับตัวนี้
ครับ ตัวนี้หน้าเชิดนี่
หลังตรงดี
หน้า
คอแข้งขาเล็บครับ
ครับผม
เริ่มล่างเบื้องท้ายครับบัด หางงามสุดโตเนาะ
ครับผม
มันนี้หางงามสุดโตครับ
ครับหางเป็นพั่วดีครับ
หางงามสุดโตเป็นตา เอาไปเป็นนอเป็นเนี้ยวเด้ เพียดเมียถึงหาโตเลยเนาะ นี่คือตัวที่สามนะครับเนาะ
ตัวที่สามครับ
นี่ครับออกสี ดำพื้นแดงเนาะตัวนี้เนาะ
ครับผม
ดำพื้นแดงแห้งโอ้สี งามครับตัวนี้สีงามแดดออกมาแล้วครับพี่น้องบ้านเนี่ย มันนี้ตัวที่สี่ครับพี่น้อง
ครับตัวที่ก็นี่ครับนี่ครับผมร้อยตัวนี้125บวกลบครับ
ตัวที่สี่ความสูงนี่อาจจะสูงก็ ตัวที่สามเนาะ
สูง สามเบอร์แรก
สามเบอร์แรก
ครับ125บวกลบ
สูงกว่าสามเบอร์แรกตัวนี้เป็นแองกัสป่ะครับ
เป็นแองกัสครับเป็นสาวไก่ผสมครับ
มา ตัวนี้เป็นแองกัสด้วยครับสาวใกล้ผสม
ครับ ครับรุ่นนี้ขึ้นมาอีก
อายุกับประมาณ
ตัวนี้ปีครับปี
ปี
ครับหัวปี
ขึ้นเนาะ
ไปปีขึ้น
หน้าตาแข้งขาครับเอาครับสายพันธุ์ งามสวยๆครับสาวน้อยๆน่าจะพร้อมจะผสมนี่แล้วเนาะ
ครับผม
แรงเป็นนี่ละนี่ โคนดีด้วยครับเด้อนี่
ครับปนดีครับ ตัวเหลี่ยมตัวสะอาดดีครับ
มานี้ ตัวที่5ครับตัวสุดท้ายของเบอร์ที่1เนาะ
ครับ
ตัวที่5นี่ลำตัวยาวด้วยครับบานเนี่ย
ยาวในยาวในเหลี่ยมคนดีเบิด
ได้ยาวได้เหลี่ยมมงมงเลยอู้เพิ่นนี่เป็นแองกัดเนาะ
ครับ แองกัดคือกันครับ
ตัวนี้ก็เป็นแองกัดนะครับสองตัวนี่อู้ทรงเดียวกันนี่ครับนี่แองกัด
ครับช่วงเดียวกัน
นี่หน้าตาครับนี่เป็นแบบนี้เลยครับนี่ คอแข้งขาเล็บ ถือว่างามครับเหลี่ยมมงมงเลยเนาะท้าย นี่โอ้แองกัดนี่ลำตัวยาวเนาะ
ในยาวครับในยาว
แองกัดเพิ่นสิได้ยาวด้วยครับเด้อพี่น้อง
อาจจะบ่สูงครับ
เพิ่นสิได้ยาวแต่คันพี่น้องอยากได้เนื้อหนังได้ใหญ่สูงกับไปทับพันธุ์อื่นเข้าไปอีกเนาะ
ครับผ้าแบ่งกันเข้าไปก็ได้
มันก็สิไปเป็นแบงกัด
แม่นครับ
อ่ะครับพี่น้อง5โตเบอร์ที่1ครับผ้าเบิงเปิดไว้อยู่ที่
500
68,500
ตึกตัวละ13บ่หลายครับ
เฉลี่ยแล้ว
เฉลี่ยแล้วเด้
พี่น้องครับ เอาทั้ง5โตหรือสิซ้อย2โตซ้อย3โตแบ่งให้เนาะ
ครับบ่แบ่งให้
ว่าราคาส่งได้หน่อยได้หลายครับ
ครับ
บ้านพี่น้องยกกอกอยู่ไกลซ้ำใด
ครับ
พูดคุยกันได้ครับ
ครับ
โทรมาต่อรองเด้อพี่น้องเด้อ
ครับคันห้า
นี่ครับ
คันชุดนี้คันยกมื้อนี้ก็ส่งฟรีอีสานได้ครับผม
ฐานยกทั้ง5ตัวนี่ก็สามารถส่งฟรีให้ได้
ครับ ส่งฟรีให้ได้ครับ
นี่ถือว่าถึงลงไปอีกเลยเนาะ
ค่าถึงระเบียครับ
แต่ว่าคันเอาไล่ตัวน่ะจะแพงเนาะพอเป็นไล่ตัว
ครับไม่เป็นค่าขนส่งไปอีกค่าต้น
ค่าหาค่าขนส่งของบวก
ค่า แม่นครับ
ค่าขนส่งเพิ่มอีกโอ้สวยครับสวยสวยสวย
ครับครับ ครับครับ
ลูกงามๆครับโชคบัญชาครับหามาให้ งามๆแบบนี้เด้อครับเด้อนี่ครับเบอร์ที่1ครับ ชุด5โต ต่อมาเข้าสู่เบอร์ที่2ครับ
ตัวที่สองเป็นสาวพร้อมผสมครับชุดนี้
บัดนี้เบอร์ที่2นี่เป็นสาวพร้อมผสม
พร้อมผสม
เปิดไว้ที่3โต
เปิดไป3ตัว
ครับเบอร์ที่2 3โตครับ ราคาเปิดไปหลายปานใดครับ
ราคาขออนุญาตเปิดเป็น3ตัวนี่เปิดตัวละ22,000
อันนี้คือ
ไล่ตัว
ไล่โตเลย
22,000
ตัวละ 22,000
ครับคันพี่น้องอยากยกก็จังมาคุยกันก็ได้ครับยก3ตัวนี้พวกนี้
อ้าว 3 ตัวนี้คันพี่น้องว่าเอามาถึง3นี่
ครับ
ก็สิถึงลงกว่านี้อีก
ครับเพิ่มกว่านี้อีกครับ
แต่คันเอาไล่ตัวนี้คือตัวละ
ตัวละ 22,000ครับ
22,000 อ้าวเบิ่งตัวแรกกันครับเบอร์2ตัวที่1ครับเป็นงัวสายพันธุ์
ครับ ตัวนี้เป็นแบงกัดครับผม
เป็นแบงกัด
ตัวนี้เป็นสัตว์แล้ว
เป็นสัตว์เทหนึ่งแล้วบ่
เป็นสัตว์ที่หนึ่งแล้ว
ตักเดือนจักปีครับ
ตัวนี้ว่า16-17 เดือนครับ
16-17 เดือนอู้
ครับ
เป็นสัตว์ที่หนึ่งเลยพี่น้องเด้อบัดนี้
ครับ
ได้ไปก็หาพ่อพันธุ์เลยครับบัด ลำตัวยาวเนาะ
เนี่ยได้ยากครับ
สีหลังดำๆพื้นข้างล่างแดงๆครับ
ครับ
มือนึงมีครับคอขาเล็บ เปิ้นขาใหญ่โค่นหางใหญ่ด้วยครับตัวนี้พุ่น โค่นหางใหญ่สูงกับประมาณ 100เอาใหญ่ขึ้นมาครับ
ตัวนี้133บวกลบครับ ครับรุ่น
133บวกลบ
ครับผม
นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวไปคือหาพอพันธุ์เลยเนาะ
ครับ
นี่ครับงามงามงามครับนี่สี สวยเลยครับนี่ น้ำรางเห็นเนาะ นี่คือเบอร์ที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ครับเบอร์ที่หนึ่ง ครับบัดนี้มาเบิ่ง ตัวที่สองของเบอร์ที่สองเนาะ
ครับ
ตัวที่สองนี่เป็นสายพันธุ์
ตัวนี้เป็นบีบครับ
ตัวนี้เป็นบีบ
บีบดำบ่ค่อยเห็นเด้ครับ
โอ
สมมติ้ค่อยพอจะบีบแดงกันบ่
แมนแมนแมน
<laughs> สมมติอันนี้เป็นบีบดำครับ
โอ
ครับ
้บีบมาเตอร์
ตัวนี้ ครับบีบมาเตอร์แต่ว่าเป็นสีดำ
แต่เป็นสีดำแต่ว่าก็มีเป็นยังแก้มแดงอยู่เนาะ
ครับ แกงแดงอยู่ตัว
ช่วงกลางตัวนี้
ครับ เอิ้น
ตัวนี้อายุหลายปานใดครับ
ตัวนี้16 15ไปหา16นี่ครับอยู่เกียนนี่แหละ
15ไปหา 16กะพร้อมผสม
ครับ ครับนี่ซุมนี้เป็นบีบสองตัวนี่เป็นลูกเจ้าไบเดนครับ
โอ้ตัวนี้เป็นลูกสาวของเจ้าไบเดน
แม่นครับ
ความสูงนี่135บวกเนาะ
แม่น35บวกครับ
อายุกับปีขึ้น
ปีขึ้น
นี่เลยครับเด้อมาเบิ่งเหลี่ยมดากเหลี่ยมท้ายครับ
ครับ
ถือว่าสวยโอ้สีงามเลยบีมเนาะ
ครับ สีงามครับบ่ค่อยมีครับสีจังซี่
สีแดงนี่บ่ค่อยเห็น
บ่แดงดำบ่ค่อยเห็นเขาสีแม่นประตามบ่ค่อยเห็น
โอ้สีแดงดำบ่ค่อยเห็น
ครับสมมติจะเป็นแดงไปเลย
ส่วนมากสิเป็นแดงเป็นขาวบ่
แม่นครับไปเลยครับ
บีบ
แดงขาวแดงเป็นขาวเป็น แดงขาวเปียกก็เลยจังซี่นะ
บีบเด้อครับเด้อโอ้มื้อนี้
อันนี้บีบด้วยครับ
สามสายพันธุ์นี่เด้อเนาะ
ครับ
แองกัสแบงกัสบีบมาสเตอร์
บีบมาเตอร์
ตัวที่สามครับบัดนี้ เป็นบีบเพื่อกันบ่
บีบเหมือนกันครับ
อ้าวบีบอันนี้แดงดำแกมเพื่อกันตัวนี้สวยด้วยนี่เนาะ
ครับสวย
โอ้ลำโตหนาตึบ
ครับ ครับ บ้านเต็มมาได้ครับท่านอ้วนมาได้ของก็ได้เอามา
คุณนวลนี่อัญญาดีเนาะ
แม่นครับคนอ้วนก็จะเป็นอีก
ตัวนี้ความสูงประมาณ
ไล่ๆกันครับผม
ไล่เลี่ยกัน
ครับ32 33บวกลบ
บัดนี้ก็อายุก็สิปีขึ้นทุกตัวเนาะ
ครับครับ
เพราะมันใกล้ผสม
แม่นครับใกล้ผสมแล้ว15 16 17นี่แหละ
มาเบิ่งเครื่องเข้าครับ งามงามโคนหางสวย
ครับ
พอเล็บถือว่าดีเด้อครับเด้อ
ครับ
สามตัวครับเปิดไว้ตัวละ
22,000ครับ
22,000
ครับ
พี่น้องยกไปทั้งสามตัวได้ราคาถือกว่านี้
ถือกว่านี้
เอาสามตัวเลยนี่ส่งให้ฮอดเฮียนกัก
คนนี้กัก
นี่ครับภาคอีสานเขาเนาะ
ภาคอีสาน
ตัวนี้หนาตัวนี้หนาเด้อพี่น้องเด้อหนาหนาครับนี่
ได้หนา
หรือพี่น้องสิแยกเป็นตัวกันราคานี่แหละเนาะ
ครับราคานี้
ส่งไกลส่งไกลจะค่อยคุยกันมา
ครับ
นี่ครับนี่คือเบอร์ที่2นะครับเด้อตัวละ
22,000
นี่ครับเอามักตัวใดครับ ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3เบอร์ที่2นะครับเนาะ
ครับ
มักตัวใดก็จะค่อยโทรมาต่อเอาเนาะ
ครับ
ครับพี่น้องครับเบอร์ที่4เบอร์ที่3เนาะ
ครับเบอร์ที่3
เบอร์ที่3เป็นสายได้เลยครับเนี่ย
เล่ครับเล่เลือดสูง
อ๋อเล่เลือดสูงเอาพี่น้องก็จะได้ยินเสียงลมด้วยครับเด้อ เพราะว่าผมสั่งกันลม สั่งมาแล้วใส่กันบ่ได้ <laughs> ได้ยินเสียงลมบือๆด้วยครับเด้อ กะคือสิบ่ดังแห้งไปเนาะ แต่ทั้งเสียงรถอัดเฟียงน้ำเนาะครับเนาะ
ตัวตาเพียงครับ
นี่ต้นนี้ครับเล่เลือดสูงนี่ อายุเท่าไหร่ครับ
อายุปีครับ
ปี
ตัวปี
ขนงามเนาะ
ครับผลงาม
สีโอ้สีงามสีงามครับ ความสูงกับสิประมาณ
122 23นี่ครับนี่เกียร์นี่
เบอร์ที่3ครับเล่เลือดสูงนี่เขาเปิดราคาหลายไปเลยครับ
12,700ครับ
12,700ครับ
ครับผม
อ้าวครับพี่น้อง มีแต่เพจเมียเหมือนเด้อครับเรื่องงัวเบิ่งผ้าเบิ่งมือเนี่ย แม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่รักเลยครับ ซื้อไปผสมเอานอเอาแนวมันเนาะสำหรับผู้มักสายเนื้อ สายเนื้อตลาดสูงครับ เพราะว่าเนื้อส้มนี่ ได้ยินว่าซาอุสั่งหลายเด้อครับผมเบิ่งข่าวมาดอก แม่นว่าแม่น <laughs> พวกติดเล่ติด กัดติดแองติดพวกนี้ครับ
ติดบีบติดยังนี่แหละ
ซาอุนำเข้าเยอะ ปีหน้าปีเฮือน่าจะ ราคาน่ะขยับกว่านี้เนาะ
ครับผม ครับ
อันนี้ผมเบิ่งจากข่าวด้วยพี่น้องเด้อ
ครับครับข้าวน่อง
เอา เบอร์ที่3ครับ นี่เอา มากระโทรมาเลยครับเด้อ ต่อมาเบอร์ที่4ครับ
ครับตัวนี้
บัดนี้ตัวพนีเง่าหนา
ในย่างครับตัวนี้เป็นบีบเกิดจากแม่เล่
โอ้
เลือดสูงครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นงวดบีฟมาสเตอร์
ครับเป็นลูกชูก้าครับ
เป็นลูกของชูก้า
ครับ
พอเพิ่นเนาะ
พอเพิ่น
แม่เพิ่นเป็นเล่
เป็นเล่ใส่ยี่เลย
โอ้เล่ใส่ใหญ่เลือดเล็กสูง
ครับมัน
นี่ครับทับกันออกมาบัดนี้ใหญ่เงา
ครับ แข้งขายี่ครับ
แข้งขาแม่ปันปื๊ด บัดนี้อายุหลายปานใดครับนี่
ตัวนี้งัวฟันน้ำนมอยู่ครับงัว14 14 15 เดือนครับ
ว่ากำลังสีเริ่มเป็นสาว
ครับ
ประเภทฟันน้ำนมนะครับนี่
ฟันน้ำนม
สีสวยเลยไทยโอ้ปันมันเนาะไทยเนาะ
ครับใช่ตัด
ไทยหนาตึ๊บเลยครับพี่น้องคนน่ะเกิดจากบีบ
ครับ
กับเล่ผสมกันมาได้ทรงนี้ครับ
ครับ
ราคาเขาเปิดรายเป็นไงครับ
ราคาตัวนี้เปิดไป 20,000 กับ 25,000
20,000กับเบรก5,000ครับเบอร์ที่4ครับ
ครับ
บีบ กับเล่ผสมกันมา งามตัวละเนาะ
ครับครับได้งาม
ขันสายพันธุ์มันนี่ผสมมันงาม
ครับ
โอ้ขาใหญ่เนาะ
ขานี้ครับแข้งขานี้
ขาปันปลามันปลาขาแม่
เลือดสูงหนายี่พร้อมครับ
เบิ่งตาเบิ่งหน้าตาเพิ่นเด้อครับพุ่นอ่ะปากก็ใหญ่เด้ ห้องบ่แม่นบักตังพุ่นติ
ห้องดังครับ
<laughs> อู้สีสวยครับเบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งเล็บ นี่เบอร์ที่4เด้อครับเด้อ เดียวๆเลยครับ มักมาโทรมาครับมักอ่ะ เอาไปเป็นแม่พันธุ์ครับนี่สวยๆเลยตัวนี้ แข้งขาใหญ่แท้ลำโตดีเป็นตาแข็งแรงเนาะ
ครับ เป็นได้นั่นเป็น
ตาแข็งแรงสุขภาพเพิ่นอาจจะดี
ดีครับแล้วก็เป็นตะยี่ไปหนา
เป็นตาใหญ่บึดๆขึ้นเนาะ
ครับ
เบอร์ที่4ด้วยครับเด้อนี่เบอร์ที่4ต่อมาเบอร์ที่5ครับดำเมี่ยม
ครับ น้ำเมี่ยม
เหลี่ยมม่องๆลำตัวยาวใหญ่
ครับ ครับ
อู้เนื้อเป็นตาลายจะเพิ่นนี่ไหม
ครับตัวนี้เป็นสาวแบงกัดครับแบงกัดพร้อมผสม
ตัวนี้เป็น แบงกัด พร้อมผสม
ครับ
อ้าวครับอายุหลายปีนะครับ
ตัวนี้15 ไป 57นี่นะครับ
15 เดือนขึ้นไปเนาะ
ง่ายจะขึ้น
น่าจะ15 เดือนขึ้นไป
แต่ว่าเป็นฟันน้ำนมอยู่ ฟันท่านหลุด
หน้าตาครับ ความสูงนี่วัดเบิ่งไปครับได้เท่าไหร่
145ครับ
ความสูงได้ 145โอ้
ครับ
สายนี่นี่45ขึ้นนี่ถือว่าสูงนี่เนาะ
สูงครับสูง
145ขึ้นนี่ถือว่าสูงนี่พี่น้อง
ครับ
เอาแบงก์กัดครับเบอร์ที่5เนาะ
ครับ
เปิดไปราคาหลายปานใดครับ
37,000ครับ
37,000
ครับ 37,000
โอ้ยดำเมี่ยมเลยครับถือแสงแดดเหลี่ยมมง
ครับ สาด
พื้นนี่แดงๆงามเนาะ
ครับพื้นแดงแดงแดงครับ
สาดหูสาดตาดีนะ
ครับตัว
งามงามงาม
บ่มีตุ่มบ่มีหยัง
ขานี่ก็ขาหน้านี่ก็ตรงดีเด้เนาะ
ครับครับตรงดีครับ
ขาหน้าตรงดีบือเรื่องเห็น
ครับ
ย่อนดีนมกันนิดหน่อยครับ มาเบิ่งท้ายครับ พูดน่ะโอ้มันหันชนกันเลยสีแดงกับสีนี่
<laughs> แค่ตัดดีครับ
โอ้งามเด้อครับเด้อท้ายสวยดิ
ใช้เลี่ยมตัด
สองตัวนี่ครับนี่ เอาไปคู่กันเลยก็ได้เนาะ
คู่กันก็ได้คือกัน
งามครับงามทั้งสองตัวเลยครับนี่
แบ่งได้แบ่งได้
แล้วพี่น้องสิเอาพ่อใดทับจังค่อยเว้ากันเด้อครับปัดนี้ เพราะว่าเพิ่นก็น่าจะไว้นี่ละ แม่แบงกัดนี่หนาครับหนาโคนขาใหญ่ครับผม ท้ายนี่อู้สวยสวยเลยครับนี่ท้าย
ครับใช่ตัดดีครับ
ปานบามันเนาะ
ครับผม
ท้ายซ้ำบามันเลยเด้ครับนี่ท้ายอ่ะ นี่ครับเหลี่ยมมงง นะ เป็นตาหักเป็นตาแพงตัวละเนาะเป็นตาอยากได้ไปผูกไว้อยู่ไฮอยู่หน้าตัวละ งามงามครับงาม
ครับว่าเชื่องคือตัวครับนี่ คัดมาให้
บ่ดินบ่ดันจักตัวเนาะ
บ่ครับ
โอ
ต้องคัด้ให้
ต่อมาเบอร์ที่6ครับพี่น้องครับเบอร์นี่นี่
ครับ หมูเด้งครับหมูเด้ง
บ่ใครเห็นนะครับเด้อ
ไม่ค่อยเห็นของก็ได้มากครับตัวที่สองของรอบปีนี้
แต่ทายมาอยู่ฟาร์มเฮานี่เพิ่งสิเห็นตัวที่2นี่บ่
ตัวที่สองในรอบปี
ในรอบปีเด้อครับเด้อ
ครับ
บัดนี้สายพันธุ์หยังครับนี่
ตัวนี้เป็นซีเมนทันครับ
ซีเมนทอน
ครับเป็นงัวเนื้อสายเนื้อนี่แหละ
โอ้ซื้อเป็นตาเย็นแท้
<laughs> เป็นเย็นเป็นเย็นข้อดีป่ะ
ตาอมแซ่บแท้
<laughs>
ซีเมนทอนเป็นนะพี่น้อง เบิ่ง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 หน้าตาโอ้ยผมหมด หัวแต่สิเห็นนี่เด้คันแม่นอยู่ในสนามนี่ก็สิว่าแม่นเล่นรถแล้วเนี่ย
ครับ
เนาะ เล่ผสมหยังบุคันแม่นในสนามเนาะ อันนี้ซีเมนทอนได้พี่น้องเด้อสายพันธุ์นี่นี่ บ่ค่อยมีครับบ่ค่อยเห็น แล้วผู้สิบ่ฮู้นี่ก็สิบ่ฮู้ว่าราคาค่าเพิ่นเด้
บ่ฮู้ครับ
บ่ฮู้ว่าค่าเพิ่นเท่าใดราคาเท่าใดคันฮู้แล้วนี่ โอ้เด็ดๆเด้อครับเด้อนี่พูดน่ะ สีนี่คล้ายๆง่วนนมเนาะ
ครับ
มันสิออกด่างๆคืองัวนมแต่ว่าบ่แม่นงัวนมเป็นงัวเนื้อ
สีมัน งัวนม เป็นงัวนม เป็นงัวเนื้อ
ตัวนี้อายุหลายปานใดครับ
ตัวนี้เป็นงัวปีกว่าๆครับ
ปีกว่าๆยังฟันน้ำนมอยู่
ครับเป็นฟันน้ำนมอยู่ เป็นฟันน้ำนมถูก
บ้านนี้ สูงนี่เท่าไหร่นี่
สูงนี่130 30บวกลบ
สูง130บวกลบเนาะ
ครับ
เอาครับสายพันธุ์นี้บ่ค่อยเห็นครับ ใหญ่สุดเพิ่นนี่ประมาณเท่าไหร่ครับความสูงมัน
นี่ผมที่ผมไปเห็นประกวดที่สนาม130 35 37
ใหญ่สุดมันเถอะ
ครับแต่เขาได้ยาวเลยครับ
แต่ว่าเขาได้ยาว
นี่ยาวอันนี้คือเขามันเต็มเลย
ให้ว่าสันคันแม่นเนื้อนี่สันนี่
แม่นครับคือเน้น
<laughs> ลาบกิน
คือผลิตเนื้อครับรุ่นนี้
ลาบกินบ้านหนึงบ่หมดปื๊ดท้ายแม่
มันดาก ครับไทยอ้วน
มัน
ตันดีครับ
คักก็บามันผมตัวนี้แม่
ครับผม
โอ้พี่น้อง
เฉลี่ยก็140ก็มีอยู่สนามผมไป
งาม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 สวยเลยครับนี่
ครับ
พอพัน น้ำภาคเข้าสิมีบ่เนาะ
มีครับอยู่มีแถวปลาจีนแถวภาคกลางนี่ครับ
พอพันยังมีอยู่
แม่นครับแม่นครับแม่นเขาเจ้า
ถ้าพี่น้องสิสั่งน้ำเชื่อยังได้อยู่
แม่นครับมี
เอาได้อยู่เด้อครับเด้อ เอามาภาคอีสานเฮาไปพัฒนาต่อครับ เอาสายพันธุ์ได้ใส่เข้าไปเลยหรือจะเอาของเพิ่นใส่ก็ได้เนาะ
เขามาใส่ก็ได้อัน
แต่ว่าสวยดีเนาะ
ใส่บีบใส่ยังก็ได้
ใส่เบียร์เพื่อสิหนานี่
หนาคักได้ครับใส่
ใส่มันนี่จักเป็นหยังเลยเนาะคันใส่มันเข้าไปนี่จักจังเป็นหยังล่ะแผ่นหลังนี่เป๊ะเลียดเลย
เป๊ะครับ
คนออกไปปุ๋ยอย่างน้อยเนาะ
ครับเพิ่นอาบน้ำให้มื้อเช้านี่ไม่ได้ปุ๋ย
โอ้งามงามครับเล็บนี่สักจึกได้พี่น้อง คอตรงยืนปานปลามันนะ
ครับ
ข้อเล็บนี่สักครับนี่ มือลึงหันบ่มีเนาะมี
มีครับมี
มีนิดหน่อยเนาะ
ครับมีอยู่
มือลึงบ่คือบามันเนาะ
พวนไปดึงกินไว้แล้วแต่ว่า ได้
ท้ายนี่โอ้เด็ดดีครับท้ายเนี่ย
ท้ายนี่ได้หมู
ท้ายนี่
เพิ่นน่ะ
พูดอ่ะ <laughs> วันนี้โปเจ้าหมูเด้งเต
หมูเด้ง
ลำไอ้บรรทัดหลังนี่ตรงเนาะ
ตรงครับตรง
ตรงคล้ายๆกับซุ่มมันบามันไอ้ซุ่มไอ้
แบงกัด
แบงกัดเนาะ
ซุ่มเลนะครับ
ตรงแบบซุ่มเล
ครับซุ่มนี้ก็มีหนอ
มาบีบมาหมูนี่นะผสมทับกันมากเนาะเบิ่งสังเกตเบิ่งเพิ่น พัฒนาสายพันธุ์มามันเถอะ
ครับผม
นี่อ้าวพี่น้องราคาครับตัวสุดท้าย
ราคาตัวนี้เปิดไว้ 35,000 ครับ
35,000 ครับสายพันธุ์ที่พี่น้องนี่ หาวังหาตลาดจะยังพันพอ
บ่ท่านพอ
คันไปผสมอีหลี
ครับ
เอา
หาน้ำบาทกับบ่ค่อยพอ
บ่มีเลยเหรอครับ
ครับ
บ่มีผู้ใดเลี้ยงสายพันธุ์นี้
ครับบ่มี
ตามที่ผมย่างเบิ่งนี่
ครับพี่น้องลองศึกษามึงครับลองว่าจะเปลี่ยนแนวทางมึง
แต่ว่าลองมาเล่นสายนี้เนาะเพราะว่า
ครับ
ซุปนี่เพิ่นเป็นสายเนื้อตลาดบนเนาะ
ครับตลาดบน
คือเนื้อราคาสูงไหมพี่น้อง
ครับ
เนื้อราคาสูง เพราะว่า ผมกับเบิ่งข่าวๆมาเนี่ยครับว่านี่แหละซาอุดิอาระเบียสั่งเยอะว่าซั่นเด้
ครับ
นี่สายพันธุ์ซุเนี่ย ภาพเบิ่งมามื้อนี้ครับ ครับท้ายคลิป ทางฟาร์มเฮามีหยังเพิ่มเติมบ่ครับ
กับขอบคุณพี่น้อง FC ครับที่สั่ง ติดตามมาตลอด มันยกมันเทียมมันก็หาของหาประท่านมันเทียมกับสากหน่อยครับพี่น้องก็ดีเพราะเขาต้องไปคัดซื้อคัดเองนะครับ
คือเขาไปหาคัดมาเองเลย
แม่ครับ
มาให้พี่น้อง
ครับ
อาสีหายากแน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง
หาอย่างน้อยช่วงนี้หายากครับ
มื้อนี้บ่มีวากิวเลย
บ่มีวากิว
วากิวนี่หายากเด้เนาะ
หายากครับหายาก
ครับนี่พันสุดท้ายครับนี่หาบ่มีเลยล่ะ
ซีเมนทอน
ครับขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่องอนันต์ออนทัวร์ มื้อนี้อนันต์ออนทัวร์ครับทางฟาร์มครับ
ผม
อำลากันทำนี้ก่อนเนาะ
ครับผม
ตอนคลิปหน้าใช่ไหมเนาะ
ครับ
ยินดีสวัสดีครับ